ไปแล้ว
ลำบักใหญ่ ลำแบบสามเท่า
เห็นข่าวอันเครื่องบินนั่นน่ะลงบ่ เจจู
ไปคันนั้นล่ะเจ๊
แม่น ดูไปคันนั้นล่ะ แต่ว่าตอนมันขึ้นน่ะ กับตอนมันลงอ่ะ เป็นตาย้านเจจูอ่ะ แล้วนอนอยู่ดีๆ กึกกักจังซี่แหม ตกหลุมอากาศจ้า
โอ้โห ไปกลับบ้านทันที ได้ดูเครื่องบินแล้วอ่ะ
ไปยัง
ไปเมืองก่อน
ทำไมล่ะ ยังดูไม่หมด ยังไม่กลับบ้าน ยังดูไม่หมด
บ่ ไม่ได้อยู่ดูไบ
ทำไมยังไม่ไปทำงานเลย
นะ ขึ้นมานี่แล้ว ระเบียงตัวนี้แล้ว เวลามันขึ้นมาแล้วไปเอิ้นโค้งเอา มาย่างมานี่ บ่ต้องเอารถไปทางหน้าย่าง
นี่ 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 ออน เสียงอีกแล้วนั่นน่ะ
มาอีกแล้วเตะ
อันที่อันนี่นะ อันมาประเทศไทยนี่ล่ะ วันนี้เครื่องบินมาจากต่างประเทศ มีคนจีน มันสิเปิดประตูฉุกเฉินโดดเครื่องบิน แล้วทีนี้พนักงานเขาไปล็อกตัวทัน
ตัวอะไรมา
นี่ นี่
ตายเจ้าของ เป็นคนอื่นเดือดร้อน
นี่ เขาได้มัดตัวมันไว้เนาะ ซั่วเครื่องบินที่มาลงกันสนามบิน เขาได้มัดตัวไว้พอดี
ไปออนไปขี่หลังกระบะน้ำมันเอื้อยขึ้นไปนะ แล้วนี่ตัวไม่ถูก
ฝากเด็กหน่อยค่ะ ว่าสิ
ฝากเด็กหน่อยค่ะดิ
มื้อนี้ซั่วสิฮอดสนามบิน มันก็
ขึ้นมาต้อง
มันมาแต่ไกลเนาะ
บ่ มันต้องอยู่ตรงนั้น มันค่อยสิเห็นเบิดทุกมุม
มันมาแต่ไกล
แต่อันนี้มันจะเห็นตอนขึ้นนะน้องทู
อีกครึ่งชั่วโมงพุ้นเด้จังสิฮอดนะ เขาได้มัด
แต่ว่าบางคันมันแล่นมานี่แล้วมันก็ขึ้นพุ้น บางคันก็แล่นมาขึ้นทางพี้
ติ มันก็เห็นแล่นคือเก่าแล้วล่ะ
แต่อยู่นั่นมันได้ลุ้นไง เด็กน้อยนี่ตอนขึ้นนี่ลุ้นเต็มที่ ตะโกงเลย
โอ้ย เมื่อไหร่จะคันไก่มาเนี่ย
นี่ไง นี่ไง
เมื่อไหร่จะลงเนี่ย
ทูปวดแขน
ทูปวดแขนมากเลยเนี่ย
อ่ะ นั่งตรงนี้เลย
อันนี้ก็ 6 โลพอดีนี่ข้างหลัง
มันไม่ได้
6 โลด้วยเนี่ย
มันนั่งไม่ได้
แสดงว่างวดนี้ยายรวมต้อง
มันจะตกคอตาย
ไปยัง
ตั้งแต่ปลาแห้งแม่ก็ 2 โลกว่า เกือบ 3 ของน้าทอนอีก ของทุกอย่างเราอีก เราสิสะสมของไปกิน
โอ้ย บ่ยากดอก เราโหลดกระเป๋า แล้วบัดนี้เพิ่น เราแต่งงานแล้ว ดีบ่ดีเราขึ้นสัญชาติแล้ว เราสิเอาไปน้อยไปหลายก็ได้
เราสอง
ก็นั่นตัวก็ขึ้นสัญชาติแล้ว ก็สองสัญชาติ
มันทางรถ
เพิ่นสิเอาไปหลายก็ได้ แล้วเพิ่นสิบินแบบเพิ่นสิโหลดเนาะ
อย่านาง
โอ้ย ไม่ถูกเหมือนทางรถเลยเนี่ย
มันเราสิซอย ซอย
นี่ นี่ ออน
ซอยแล้วเราก็ตากให้แห้ง ตากแห้งแล้วเราก็บด
จ้ะ
แล้วแม่จะขึ้นยังไง
นี่ไง นี่ไง เสียงเลยน่ะ
แล้วแม่จะขึ้น
นั่งได้ไหม
มาอีกแล้ว
เดี๋ยวทูจับ
ที่ตก
โอ้ มันเป็นตาย้านลูกหล่า
น้องทูเอามันลงมาให้ยาย
มา
เอาแม่ นั่นไง
เขียว เขียว
มา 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 ให้หลานสิยามเมื่อคืน ว้าย ทำไมมันสวยจังเลยลูก มึงดู
อันนี้ไง นี่ไง มันจะขึ้นนะ
เนี่ย ว้าย ทำไมมันสวยจังเลยอะ คันนี้
เอาให้ยายหลายอุ้ม
ฮะ ทำไมสวยจังเลยลูก
อันนี้ของแอร์เอเชียเหมือนกัน
แล้วสิขึ้น ปกติมันคือแล่นกันอยู่พุ่นวะ หรือมันเฮ็ดอันนี้ใหม่
มันก็แล้วแต่นะ แล้วไอ้นั่นก็จะขึ้นอีก มันลงเนี่ย การบินไทย อันนั้นน่ะดี ของอันเนี้ยป้า
มีคนไทยพร้อม อันที่อันเครื่องบินตกนะ
ก็มีเนาะ มันไทยเกาหลีเนาะ มันมีคนไทยเกาหลีเนี่ยล่ะ เหี่ยวเอ้ย
แล้วแม่จะขึ้น
พี่เอ๋ย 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 เออ ไปอีหล่าบุญ อีหล่าบุญเครื่องบินมา สิให้มันสิถ่ายรูปให้พี่บีใส่ชุดพี่บี
สิให้มันถอดเสื้อ เครื่องบินจะมา
ให้เขาถอดเสื้อ
มันก็ออกไปพุ่นเด้
ถอดเสื้ออันนี้ออก อุ้ย ลูกหมาแม่มึง
แล้วก็แล่นมาก็
นี่แหละแม่ลูก ก็บ่เบิ่ง
นัตโตะ นัตโตะ นัตโตะ
ถ่ายเห็น ถ่ายเห็นเขา
มันไปขึ้น
บ่สิให้เขาถอด
ไปแล้ว ไปนู่นแล้ว
อย่าพี่เอ้ย น้ำยา
นี่ล่ะ มันไปยืนใกล้แท้มันบ่เห็น
น้ำยา
มันไปขึ้นตรงไหนเนี่ย
ลูกเจ้าก็ให้ตาซื่อ
นั่นเด้ นั่นเด้ ให้ออนไปยืนอันอยู่อันนี้ถ่ายให้
มันไปนู่น
<laughs>
เห็น
เห็นอยู่ เห็นอยู่
ตัวนี้อะไรก่อคางกินเกาะก่อคางเดียว
แม่เอ้ย
เบิ่งได้หลายปวดขา
มันบ่เยอะ
ยืน เหมือนเบิ่งมันร้อนมา ปวดขา
ยืน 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 ยืนดู จะได้ดูชัดๆ ไง
หนูก็โตแล้วนะลูก หุ่นมันไปไกลแล้วเนี่ย ยืนแล้วยายหลายเกาะหนูด้วย ยายหลายเกาะหนูไว้ ยืน เออ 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 ยืน เออ เออ ยายหลายเกาะอยู่นี่ ยายหลายว่าปล่อยได้ปล่อยหนู
ยายหลายเกาะตรงนี้
เออ เกาะอยู่
ยายหลายไม่ต้อง ไม่ต้อง
เอากางเกงขึ้นหน่อยอะ
ไม่ต้องเอากางเกงขึ้น ยายหลาย เดี๋ยวมันไปไกลทำไมอ่ะ
เอามันก็สิแล่นมาตัวที่ไหน แต่เบิ่งเด้อ มันสิแล่นมาเด้อ
มันเลี้ยวได้เหรอ
เลี้ยวได้สิ ครับ
แต่มันต้องไฟฟ้าเหรอ
ครับ
มันไฟฟ้าจากคันไหน
โอ้ มันก็อยู่ในตัวมันนั่นแหละ มันชาร์จแล้ว
มันบ่เห็นตอนขึ้นอีหลีเด้อ
มันชาร์จแล้วเหรอ
มันสิไปยกล้ออยู่ระหว่างพุ้น ล้อมันสิขึ้น ก็เห็นแต่มันแล่นแต่อยู่พุ้น เห็นตั้งแต่มันแล่นมาจนฮอดมันขึ้นไปพุ้นเด้ ค่อยไปเบิ่งลำอนุสราขี่แต่ เอาไว้ขี่ตัวใด
ขึ้นแล้วอะ แม่ว่าจะขึ้นยังไงอะ
5 โมงครึ่ง
แม่ว่าจะขึ้นยังไงอะ
แม่อ้อนขี่คันใหม่ลูก
คันใหม่
หนูดู
เสียดายเนาะ บ่ได้พาลูกเบิ่งแบบขี่รถเข้ามาผ่อนแล้วแม่อ้อยขี่คันนี้แหละเนาะ มาแล้ว มาแล้วนู่น ได้ยินเสียงยัง
เนี่ย เราดูคันนี้แล้วเราก็กลับบ้านกันลูก เดี๋ยวแมวเฝ้าลัดทาง ไม่ยังไงเนาะ
ไหนมันมาแล้วตรงไหน
กลับบ้านบ่ถูก
หนูกดถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
โอ้ย ถ่ายขนาดนั้นจะเห็นมันเหรอ ก็ต้องดูวิดีโอนานสิ หนูก็ถ่ายตอนมันวิ่งมา แล้วก็ขึ้นเป็นวิดีโอสั้นแป๊บเดียวจวดเลยไม่ได้เหรอ ให้ถ่ายให้ไหม
ไม่ หนูถ่าย
ถ่ายลำนู้น ถ่ายลำนู้นสิ ถ่ายลำเล็กๆ สิ ถ่ายลำเล็กๆ สิ จะถ่ายลำใหญ่ได้ยังไง แต่ถ้าลำใหญ่มาอ่ะ เดี๋ยวค่อยถ่าย
เอาแถวหนองเรือเขามีหมูปิ้งบ่
หมูปิ้ง
ซื้อไปให้ย่าเนี่ยล่ะ มันมีกับข้าวให้ย่า
ข้าวต้มเด้
บ่กิน
บ่กิน ข้าวมันไก่เด้
เราบ่กินไก่
ข้าวมันไก่มี
เราบ่กิน
หมูปิ้งกันมีนะ ตลาดสดพะยัง
เออ
แต่ว่ามื้อนี้มีคลองถมอยู่หนองเรือ มาแล้ว มาแล้ว ดูนะ รอดูนะ
เออ
นู่น กูเห็นแล้วนู่น Oeng Oei เห็นยัง
เราดูลำนี้แล้ว เราไปคลองถมหนองเรือแล้วลูกนะ
เห็นแล้ว
นั่นเห็นไหมลูก
เอยเห็นยัง
เห็นแล้ว
เออ ขึ้นแล้ว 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 ยกล้อ
ไปแค่นี้แหละ
เออ ไป ไป เรากลับบ้านไปเถอะ